อันเว้ากันหั้นเนาะ
ข้อยให้ขอ
อืม
บ่แม่นว่าเนาะ ให้ขอ เจ้าเฮ็ดเพิ่นว่าให้ขอ ข้อยยังบ่ได้กิน ว่า 2 อาทิตย์จึงมาขอ เงินนั้นคันขอ 3 ล้าน เพิ่นว่า เออ รับ
ไขคมปากเนาะ เจ้าโคดวงตา
เอาไปเฉย อย่าเอาเฉยว่าบ่มีพ่อบ่มีแม่ เดี๋ยวนี้บัดเอื้อยน้องเจ้ามาที่ไส ให้เพิ่น ให้ขอจบดีดอกเลยก็ว่า ก็บ่หลายดอกเขาว่า นักข่าวเพิ่นเขาจะได้ 20 ล้าน คำบาทหนึ่งเขาว่า งัวสองโต ข้อยได้ยินเขาเว้าเด้อ ข้อยก็ว่าเบิ่งดอกเขาว่า
บ่าวเมืองนอก <laughs> อยู่ไกลแท้เนาะ
แค่เพิ่นแต่งให้เจ้าเชียร์ให้ผัวเจ้าได้ เขาว่าคันจะเอาผัวใหม่เลย อันนี้ยังบ่ได้แต่งนี่
ธรรมดาเนาะ ไปไผไปมันได้เนาะ
ไปไผไปมัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ก็ได้มาทางสายบ้านสาวเตียวเนาะ ก็เลยมาบ้านสาวน้ำฝนบ้านนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากที่มาครั้งก่อนเนาะ ก็ได้โอ้ได้ลมทางน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทางเฮาก็คือว่าแหละ ได้ยินข่าวยินข่าวก็ไปพี่น้องเอ้ย มันหน้าที่ของเฮาเนาะ ได้เปิดช่องเป็นของตัวเองแล้ว ก็มีหยังข่าวคราวหยัง มีคลิปมีหยังก็เอาลงให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งหั้นละพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าจักผิดจักถูกเนาะ จั่งใดก็พิจารณา ให้โอกาสกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องหั้นละ FC เบิดสุขุสุขคนเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย จั่งใดมื้อนี้ก็คือว่าแหละเนาะ เงียบสงัดพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าทางน้องน้ำฝนเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานบ่ หรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าไปหาเงินได้บ่ หรือว่าแนวใดเนาะ เพราะว่าครั้งก่อนได้ยินข่าวว่าทางเพิ่นเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์สิลงไทยว่าซั่นเนาะ จั่งใดก็พุ้นละเข้าไปโอ้ไปลม ไปไถ่ไปถามทางเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าสิพบสิเจอเพิ่นบ่มื้อนี้เนาะ เพราะว่าเงียบพี่น้องเอ้ย เข้ามาก็บ่เห็นเพิ่นป้วนเปี้ยนหรือว่าย่างกายแถวนี้ละเนาะ ปกติเข้ามาอาจสิเห็นเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอา บ่เว้าหลายยายกันห่างพี่น้องเอ้ย ก็ไปพบไปพ้อพุ้นละทางน้องเพิ่นเนาะ อยู่บ่อยู่ก็มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย โดย แต่ก็เงียบเนาะ ปิดประตูใส่กุญแจพี่น้องเอ้ย หรือว่าพากันไปหาเงินหาคำแล้วบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ
สบายดีพี่ตู้ สบายดี ที่ว่านอนนำหลานเนี่ยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ไปดำนา
โอ้ ดำนารับจ้างบ่
โอ้ย นอนอู่แบบนี้เนาะ เพิ่นก็มีอู่ไม้เนาะ
ไปนา
ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นอนแอะแหบอยู่เนาะ <laughs>
ไปดำไฮ่ดำนา ไป
นาไปอยู่เฮือน
นาแม่ตู้ได้ดำแล้วบ่ นาแม่ตู้ นาเจ้าเองนะดำนะ
สบายดีทางนี้เนาะ สบายดีให้แม่ตู้เด้อ
พอได้ดำ
เอียงนะ หมาคือนอนคักแท้
อันนี้ก็ลูก อันนี้ลูกลาว อันนั้นหลาน
โอ้ย เนาะ
มันนอนใน มันยังนอนเพิ่นให้มันนอน
เอ้า คักแท้ว่าหลานนอนบ่หนึ่ง
ปกตินอนอยู่เตียงนี้ โอ้
มื้อนี้
คือสิเมื่อยแท้ เพิ่นนอนก็แบบเหยาะท้องเหยาะหยัง
บ่แล้ว บ่ได้
เนาะ
ดีเด้นี่แม่เฒ่า คืออันลูกเฮาอยู่เฮือน คันอู่จอดที่ตื่นได้เด้
เออ บ่ได้ตื่นได้นี่ หมดมื้อแล้ว
เออ สบายเนาะ อย่างง่ายดิ
บ่ได้ไห้ บ่ได้ฮ้อง บ่ได้นอนนำแม่ มันได้ไปนอนนำคนได้คืนเลย
เออ
คู่คืนเลย
อะ ยานมได้บ่
ฮะ
ยานมได้บ่ ยานม
ยังแล้ว
โอ้
บ่ได้ยาแล้ว บ่มีนมแล้ว เพิ่นกินน้ำ ยังหมดเลยนี่
เออ
นมยังอะนะ กะมะลิ
เออ
โอ้
ก็หวานเด้นี่เนาะ
กินน้ำเนี่ยนะบัดนี้
เออ
ต้มเด้เนาะ ต้มแล้วก็ส่งบ่
กินน้ำก็ คืนนี้ก็หมดป่องหนึ่ง นอน บ่ได้ตื่น บ่ได้เพียง
เออ
บ่ได้ไห้ บ่ได้ฮ้อง อยู่ผู้เดียวมันนอน
เออ
ก็มันจะกินแล้วแม่ แม่ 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 ปลุกเฮา
สบาย
ปลุกแล้วเฮาก็ตีน้ำให้มันกินแล้วนอน
เออ
ไปไสบ่แหละลูกสาว ลูกเขยไปไส
ไปนา
โอ้
ลูกสาวไปรับจ้าง
โอ้ ไปคนละบ่อน
คิดว่าไปไทยเลยนะ ยัง
แม่เฒ่ามันอยากได้แล้วข่อยบ่ให้
บ่
โอ้ แม่เฒ่าแม่ย่าหั่นบ่ โอ้
แม่มันมา
มื้อเว้าอันเว้ากันน่ะเนาะ
ข่อยให้ขอ บ่แม่นว่าเนาะ ให้ขอ เจ้าเฮ็ดเพิ่นว่าให้ขอ ข่อยยังบ่ได้กิน ว่า 2 อาทิตย์จึงมาขอ เงินนั้นคันขอ 3 ล้าน เพิ่นว่า เออ รับ
ไขคมปากเนาะ เจ้าโคดลงตา
เอาไปเฉิม อย่าเอาเฉิมว่าบ่มีพ่อบ่มีแม่เด้อนี่ บัดเอื้อยน้องเจ้ามาที่ไส
เ
ห็นมาเอื้อยมายาม แม่มันก็คนไปเอาเด้ แม่บุญไปเอา มานอนในคืนหนึ่ง ໃຫ້ຂໍໃໝ່ອີກ.
ໂອ້
ຖືວ່າຕັ້ງແຕ່ອັນນ່າ ລູກຊາຍເອົາເມຍນີ້ ແມ່ຫັ້ນກໍມາມື້ນັ້ນບໍ່?
ເອີ ໂອ້ ຫາກໍມື້ດຽວຫັ້ນແຫຼະ.
ເອີ ເລີຍ
ຍາກ ໄປຊິຍາກພຽງຂີ່ລົດ.
ກໍເວົ້າແລ້ວກໍໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າລູກໃພ້ໄປນີ້ໄປຫັ້ນໃນທາງບໍ່ດີແຫຼະ ກໍເລີຍມາຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ໂອ້ ທາງບໍ່ດີວ່າຂີ້ຄ້ານຍັງມາວ່າ. ໂອ້ ບໍ່ເປັນແລ້ວກໍດອງ ຂໍໃຫ້ແລ້ວເສຍໄປ ຂ້ອຍກໍຢ້ານຕະໂມນ ຢ້ານຕາບໍ່ເຫັນນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍວ່າ ຂ້ອຍກໍໄດ້ ຂ້ອຍກໍຢູ່ນຳເພິ່ນ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນວ່າເຮືອນຂ້ອຍເອງ ກໍວ່າຂ້ອຍກໍເຮືອນຂ້ອຍພຸ້ນ ຂ້ອຍກໍເປັນໃຜເພິ່ນ. ໃຫ້ຂໍຈົບດີດອກເອີຍ ກໍວ່າ ກໍບໍ່ຫຼາຍດອກ ເຂົາວ່າ ນັກຂ່າວເພິ່ນເຂົາຢາກໄດ້ 20 ລ້ານ. ຄຳບາດໜຶ່ງ ເຂົາວ່າ ງົວສອງໂຕ. ເຂົາວ່າແບບນີ້ແຫຼະ.
ໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ເຮົາຈັກແລ້ວວ່າໄດ້ ຈັກໄດ້ຈັກບໍ່ໄດ້ບໍ່ຈັກ.
ຖອນຫັນໃຈແທ້ແມ່ເຖົ້າກໍໄດ້.
ຖອນຫາຍໃຈຢ່າງໃຫຍ່ເລີຍເນາະ.
ຢ້ານບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່? ເວົ້າສູງໂພດ.
ແຕ່ນີ້ຫັ້ນ
ກຳໄລກໍໄດ້ເດ້.
<laughs> ຂ້ອຍຮັບງົວໄດ້ດັງວ່າ ໄດ້ດັງວ່າ ແຕ່ນີ້ຫັ້ນໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຫາເອງ. ໂອ້ ຄັນເວົ້າຈົບນີ້ກໍຂ້ອຍກໍຊິຫຼຸດໃຫ້ຢູ່ດອກ. ແມ່ນບໍ່ ກໍບໍ່ຫຼຸດ ຂ້ອຍກໍຫຼຸດໃຫ້ຢູ່.
ເອີໆ ແບບວ່າເວົ້າຕວງກັນໄປຊື່ໆ ອັນນີ້ເນາະ. ບັດຮອດມື້ຮອດວັນແລ້ວກໍອາດຊິຫຼຸດກວ່ານີ້. ເອີ ໂອ້
ກໍຂໍກັນຫັ້ນແຫຼະ ກໍໄດ້ຄືກັນ. ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ໄດ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າບັກນັ້ນບັກນັ້ນ. ບໍ່ແມ່ນ.
ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າ
ເຮົາເວົ້າສູງກ່ອນ ບັດນັ້ນລົງຕ່ຳ.
ໂອ້ຍ ເຂົາກໍຢ້ານແລ້ວ ໄດ້ຍິນຂ່າວແລ້ວ.
ໂອ້ ເວົ້າຕ່ຳແລ້ວ ພວກກໍແລ້ວແລ້ວນີ້.
ເອີ ບັດຊິຍ່ອງລົງອີກແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ ຍ່ອງລົງອີກ. ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວຂ້ອຍ.
ຍ່ອງລົງອີກກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ມີແຮງໄດ້ນ້ອຍ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ກໍບໍ່ເວົ້າອັນນັ້ນ ກຳໄລກໍໄດ້ແລ້ວນະ ນອນອູ່ຢູ່. <laughs> ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້
ແມ່ບຸນມານີ້ເດ້ກຳໄລ ນີ້ນະເຂົາ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ໄດ້ລູກເອີຍ ກໍວ່າ ນີ້ລູກ
ອາຍຸບໍ່ຍືນ ຢ້ານໄປກ່ອນເຂົາເນາະ. ເອີ ກະສ່ຽງຄື
ວ່າ ຂ້ອຍລ້ຽງແມ່ມັນທຸກເລີຍ ເຂົາກໍຢາກໄດ້ໝົດລູກເອີຍ ເຂົາວ່າ.
ເອີໆ
ນີ້ກໍຍັງລ້ຽງລູກມັນອີກ ກໍລ້ຽງຕໍ່ໄປອີກ.
ລ້ຽງແມ່ແລ້ວກໍຍັງລູກອີກເນາະ.
ລ້ຽງແມ່ໃຫຍ່ແລ້ວ.
ປະມານສ່ຳນີ້ບໍ່ ສາວພົນເຈົ້າເອົາມາລ້ຽງ?
ຍັງອອກແຕ່ໄຜ່.
ໂອ້ຍ
ອອກຄືມື້ນີ້ຫັ້ນ.
ເອີໆ
ເດືອນເຢັນນັ້ນ ເດືອນໜ້າຫັ້ນຂ້ອຍເອົາ. ຂ້ອຍຊື້ນົມ ລູກມັນມີແຕ່ກິນນົມໝົດ. ເຂົາໄວໆ ເຂົາດວງໃຈ ອັນນີ້ກໍກິນນົມ.
ບໍ່ໄດ້ກິນນົມແມ່. ເປັນຫຍັງນົມບໍ່ອອກ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ມັນບໍ່ໃຫ້ກິນ.
ເອົ້າ
ກໍວ່າໃຫ້ມັນກິນນະ ວ່ານະ ວ່າ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍລ້ຽງທຸກລ້ຽງຍາກເລີຍ ແມ່ເຖົ້າມັນໄຫ້ໃນດອງຂ້ອຍເມືອ ໂອ້ຍ ໄຫ້ໃນຕາຍແລ້ວ ຂ້ອຍເຫັນ ຄັນເຈົ້າຢາກໄດ້ ຂ້ອຍຕາຍກ່ອນຈັ່ງຈະເມືອ.
ແພງເນາະ. ເຈົ້າກໍແພງ ລ້ຽງກັບມືຄືວ່າແຫຼະ.
ຂ້ອຍອຸ້ມແຕ່ນ້ອຍໆພຸ້ນ ແຕ່ຕັດໃຊ້ເບີພຸ້ນເຂົ້າໄປ. ຂ້ອຍລ້ຽງຜູ້ດຽວ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄຫ້ໄດ້ດອງເລີຍ. ໃຫຍ່ແລ້ວເຂົາຈະເມືອຢູ່ພຸ້ນກໍມົວ ເຂົາວ່າ.
ແລ້ວແຕ່ເຂົາເນາະ. ຖ້າລ້ຽງໃຫຍ່ເດ້.
ຊຸມໃຫຍ່ຫັ້ນຢາກເມືອທາງແບງກໍເມືອ ເຂົາວ່າ. ຄັນຂ້ອຍເສຍໄປແລ້ວ ເມືອຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ມັນເຈົ້າຢູ່ພຸ້ນ ບໍ່ເມືອເອໄວວ່າ ຢູ່ນຳປ້າ ຢູ່ນຳລູກຂ້ອຍພຸ້ນ.
ຜູ້ອັນຢູ່ຮິມທາງຖະໜົນພຸ້ນບໍ່?
ໃນທາງຫັ້ນໄດ້ລູກຂ້ອຍແມ່ດາວຫັ້ນ. ຢູ່ນຳປ້າບໍ່ເມືອດອກວ່າ ຢ້ານພໍ່ຂ້ອຍຕີ ເອົາຕີກໍຢ້ານແຫຼະພໍ່ມັນເຈົ້າ. ແມ່ນພໍ່ຂ້ອຍ. ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະລູກເອີຍ ຫົວເຊື່ອມຊ່ຳເຈົ້າໃຫຍ່.
ແຕ່ວ່າອັນເລື່ອງໝູເລື່ອງຫຍັງເສຍໃຫ້ໃນບ້ານເພິ່ນກິນນະເດ້ສະ ໄດ້ເສຍໃຫ້ເພິ່ນນະບໍ່? ໂອ້ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ໝູກັບເງິນແຫຼະເນາະ. ເງິນຈັກລ້ານກໍ?
ຈັກແລ້ວ.
ເອົາ ບໍ່ຈັກອີກແມ່ເຖົ້າຄ່ະ.
ເສຍເລື່ອງ
ບໍ່ໄດ້ລ້ຽງພຽງ
ເອົາເສຍແບບວ່າ ອັນເອົາເຂີຍມາບ້ານເນາະ ແຕ່ວ່າໃບຍົກຍ້າຍບໍ່ມີຫັ້ນນະ.
ເອົາໃບຍົກຍ້າຍນະ
ທອງໃສເພິ່ນ.
ທອງໃສເມື່ອເອົາຍົກຍ້າຍ ຄັນບໍ່ມີຍົກຍ້າຍແລ້ວບໍ່ມີໃຜຮັບ.
ບັດນີ້ແຫຼະ ທອງໃສເປັນອັນຄົນບ້ານນີ້ເຕັມໂຕບໍ່ບັດນີ້?
ມາແລ້ວ ໄດ້
ເຕັມໂຕແລ້ວ ມີຊື່ມີສຽງແລ້ວ.
ເຖົ້າແກ່ເພິ່ນຫາເອົາເມືອໃບຍົກຍ້າຍ ອັນນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໄດ້ນີ້ ຈອຍນະ.
ອໍ ສາວຈ້ອຍເພິ່ນ ສາວແຕວນະ
ໃຫ້ໄດ້ໝົດແລ້ວ.
ອີກຢ່າງມັນຄົນລະບ້ານເນາະ ຍ້າຍເຂົ້າມາ
ໃຫ້ເພິ່ນຮັບຮູ້ໝົດ.
ຂຶ້ນສຳມະໂນ ສຳມະໂນຢູ່ພີ້ມັນກໍສະບາຍເນາະ ເວລາເຈັບເປັນເອັນອຸ່ນ ເຮັດນັ້ນເຮັດວຽກບ້ານການເມືອງກໍສະບາຍ.
ບໍ່ມີແລ້ວເພິ່ນບໍ່ຈັກ. ແມ່ນ ຮູ້ຈັກແຕ່ເພິ່ນຫາກເພິ່ນບໍ່ຈັກ. ເປັນອັນນັ້ນເປັນອັນນີ້ກໍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເບິ່ງເລີຍ.
ເພິ່ນມີແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ແຫຼະເນາະແມ່ເຖົ້າ.
ເພິ່ນຄົນໃນບ້ານຫັ້ນ ບໍ່ມີໃຜມາໄປ ແຈ້ງຈັງປັງ ຄືກໍເຮືອນຕອນນັ້ນກໍບໍ່ມີຄົນຫຼາຍ ມີຢູ່ດອກ ເຂົາມາເດັ່ນໜ້ອຍໄດ້ເລີຍ ເຂົາເມືອ. ເຂົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ໝົດດຶກໝົດເດີນຫັ້ນ. ຊ່ອງ ນີ້ກໍມາເອີ້ນ ມື້ນີ້ກໍຫາເຂົ້າຕົ້ມ ມື້ມາແຈກ ອັນນີ້ກໍຫາກໍແລ້ວລຸງມັນນີ້.
ດຽວທີນີ້ແຫຼະ ທາງສາວຝົນນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່ ຫາເງິນຫາຄຳບາດນີ້?
ໄປຄືກັນ.
ໄປ ແຕ່ວ່າລໍບັດບໍ່?
ໄປນຳກັນກັບຜົວບໍ່? ໄປພ້ອມກັນບັດນີ້ເນາະ.
ໄປ. ຜົວແນ່ບໍ່ຢາກໄປ.
ຜົວບໍ່ຢາກໄປ.
ຄິດຮອດລູກບໍ່?
ຜົວໄປລູກເອີຍ ຄົນເອີຍນ້ອງ
ຕົວເອງ ຊິຕິກັນໃນນີ້ໃນນັ້ນເນາະ.
ຜູ້ອື່ນກໍຢ່າມັນ ເຂົາວ່າໄປເບິ່ງຄົນເຈັບຄົນໂຊ ບັດເຮົາເຈັບເຮົາໂຊກໍໃຫ້ເຂົາເບິ່ງຄືກັນ ເຂົາວ່າ. ອັນນີ້ໄປ ຈະໄປໃສ ຈັກປານໜ້າ ຈັກໄປນອນນາ ໄປຈັກ ໃສ່ຕຸ່ມມັນ ໄດ້ກົງໄດ້ເລີຍຖ້ວຍໜຶ່ງ.
ໂອ້
ເອົາ ບັດນີ້ຄັນຄືອັນວ່າທອງໃສກັບນ້ຳຝົນໄປໄທ ແມ່ເຖົ້າຊິຢູ່ກັບໃຜ ຫຼານສາມຄົນນີ້ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳກິນເອງ.
ໂອ້
ເອົ້າ ໄປຊຸດຫາກ່ອນນັ້ນ ເຈົ້າໄປປະຂ້ອຍ. ເອົ້າ ຊວນໄປເຮີ້ຍ ໄປຫາເຮັດຮັບຈ້າງ ບັດນັ້ນແຫຼະ ພໍໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳ ພໍໄດ້ຈ້າງເຂົາໄຖນາເຮົາ. ບໍ່ໄປ
ເຈົ້າປະຂ້ອຍ. ໂອ້ ແຕ່ທີແລກນະ ນ້ຳຝົນບອກຜົວຢູ່.
ເອີ.
ໂອ້ ແມ່ເຖົ້າກໍຮູ້ເນາະເລື່ອງນີ້.
ກໍຮູ້ໄປຫັ້ນ.
ເອີໆ ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າລູກມີຊູ້ມີແຟນນີ້ ມັນ ແມ່ເຖົ້າກໍເຊື່ອຢູ່ບໍ່ ແບບນີ້ກໍຊິເປັນໄປໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ກໍວ່າເຈົ້າໄດ້ອີ່ຫຼີບໍ່ ເປັນບ້າເຂົາຫັ້ນ ບໍ່ລະ ຂ້ອຍບໍ່ເຊື່ອເຈົ້າແຫຼະ ເຂົາວ່າ. ບໍ່ເຊື່ອເຈົ້າດອກ ເຂົາເຈົ້າເວົ້າຫັ້ນ ຂ້ອຍໄດ້ຍິນເຂົາເວົ້າເດ້ ຂ້ອຍກໍວ່າເບິ່ງນອກ ເຂົາວ່າ.
ວ່າເບິ່ງນອກ
<laughs>
ຢູ່ໄກແທ້ເນາະ.
ຄັນເພິ່ນແຕ່ງນີ້ເຈົ້າເຊຍໃຫ້ຜົວເຈົ້າໄດ້ ເຂົາວ່າ ຄັນຈະເອົາຜົວໃໝ່ໄດ້.
ເອີ.
ອັນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ແຕ່ງນີ້.
ທຳມະດາເນາະ. ໄປໃຜໄປມັນໄດ້ເນາະ.
ໄປໃຜໄປ
ຄັນແຕ່ງແລ້ວເຈົ້າເຊຍໃຫ້ເຂົາໄດ້ ເຂົາວ່າ. ມີຜູ້ຮັບຮອງປອງໂຊເລີຍ ເຂົາວ່າ ນີ້ ຂໍກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຂໍ.
ຂໍກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຂໍ.
ລາວກໍຢູ່ນີ້ ຂ້ອຍລ້ຽງແມ່ເຖົ້າ ລາວວ່າ.
ແຕ່ດີເນາະ ລູກເຂີຍນີ້ເນາະ.
ໃຫ້ຢູ່ນີ້.
ເອີ.
ເຮົາເວົ້າຊື່ໆ ລູກເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ຖຽງເຮົາ.
ໂອ້ ດີແລ້ວເນາະ.
ມີພຽງກໍຍື່ນໃຫ້ເຮົາ ເອົາແມ່ເອີຍ. ເມື່ອວານເຊົ້ານີ້ກໍກຸ້ງ ວານນີ້ກໍກຸ້ງກຳໜຶ່ງ ພວກນັ້ນແມ່ນັ້ນຂ້ອຍມາແຕ່ພຸ້ນ ແມ່ ເອົ້າ ພຽງກຸ້ງ ແລ້ວເອົາໃຫ້ຂ້ອຍກິນ ແລ້ວ
ເວົ້າແລ້ວກໍແບບວ່າເຂົ້າໃຈຜິດກັນນະເນາະ. ເຂົ້າໃຈວ່າ
ແມ່ເຖົ້ານະນອນພີ້
ມີຊູ້ມີແຟນ
ເປັນພຽງກັບມັນນະ ໃຫ້ໄດ້ກິນ ມັນບໍ່ໄດ້ເຊື່ອງ. ບາງອັນນີ້ຫັ້ນ ມີພຽງກໍມາຫາເຫັດຫາພຽງ ຄັນຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຫາກໍມັນຫາຂອງກິນຕອນແລງກໍໄດ້ ມັນຫາເລີຍ ໄຄແນ່. ຄັນຊັ້ນກໍລາວວ່າຫາກໍຂ້ອຍນີ້ແຫຼະໄປຫາໜໍ່ໄມ້ດອກ. ຕົ້ມ ໄດ້ກິນຍ້ອນມັນ
ບໍ່ໄດ້ຂາດເນາະ ແລງງ່າຍ.
ຂ້ອຍບໍ່ເມືອ ລາວວ່າ ຂ້ອຍຢູ່ນີ້ຢູ່ລ້ຽງລູກຂ້ອຍ. ເອີ ເອງຕາມໃຈ ເຂົາວ່າ ຄັນເມຍເຈົ້າໄປເລີຍກໍໄປເຮັດງານເລີຍກໍ ເຈົ້າຢູ່ກໍຢູ່ລູກເອີຍ ບໍ່ຢູ່ແລ້ວກໍຢ່າ ເຂົາວ່າ.
ເຮັດໄດ້ ບໍ່ເຫັນເມຍແຫຼະເນາະ. <laughs> ເອີ ແລ້ວບັດນີ້ຜັດກັນນະ 2 ອາທິດຊິມາໃບມາຂໍນະ.
2 ອາທິດວ່າ.
ໂອ້ ໄດ້ຈັກອາທິດແລ້ວແຕ່ເວົ້າກັນນີ້?
ຍັງອາທິດໜຶ່ງ.
ໂອ້ ຍັງອາທິດໜຶ່ງ.
ເຂົາມາຈັກພຽງລູກ ຢ້ານເຂົາບໍ່ມາຫັ້ນ.
ເອົ້າ
ຢ້ານດອງບໍ່ມາຫັ້ນ ເຂົາເວົ້າຮັບແລ້ວ. ເອີ ເອີ ຮັບ. ຄັນຂໍຍັງບໍ່ໄດ້ຂໍ. ຍັງບໍ່ເຫັນເພິ່ນ.
บ่สมมุติว่านั่นก็เนาะเป็นไปได้ก็
ให้ขอ
ธรรมดาบ้านเมืองเฮานี่แหละ
ให้เพิ่นฮู้แน่ก็ว่า
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่รู้หั้นแหละเนาะคันว่าเรื่องเงิน
อยู่วันนี้ก็คือบ่ม่วนเขาว่า
นี่ก็ เออ
คันบ่ได้ขอคือบ่ม่วนเนาะ
บ่เจ็บใจเนาะเออ
บ่เจ็บใจข่อยหั่น
เออ
มันเป็น
ยันหมู่
กะบา
แบบ
ติ
กะเว <chuckles>
ว่าอันนั้นหนึ่งมาแบบฮีตคองประเพณีเราเด้มันเคยเป็นแนวนี้แหละแบบว่า
ยันเอ้ยน้องติ บ่แม่นคุมบ่แม่นผู้เดียว
อันนั้น
เขาว่าเอ้าแล้วแล้วก็แล้วเป็นแล้วก็ว่าพุ่นตั้งพุ่น
อืม
พุ่นฮอดทงหน้าพุ่น
อืม
คุมเดียว
อืม
คันเอาลูกเอาเมียเนี่ยก็ติบเข้าไผติบเข้ามันไปเธอให้
อืม
กินดอง
อืม
อืม
ไหน คันผู้เดียวเขาโอ้เลิกก็แล้ว
อืม
มันไรเพียง
สบายเนาะ
อื ม
เขาบ่มีก็คือเขาบ่มีคือกัน
อืม
อันนี้ข้อยก็อยู่นำหมู่ดองเอ้ยเขาว่าเห็นได้ข้อยก็
อืมอยู่นำบ้านนำเมือง
อืม
ไผหาบ่ดองข้อยก็บ่มีผัวแล้วข้อยว่าไผหา เห็นบ่ไปตาดองเจ้าอยู่นี่เห็นบ่เขาว่า
<chuckles>
<laughs>
<laughs> เราหัวแล้วนี่
อืม
บ่แล้วก็เว้าดองตะลองโซลีกันบาดนี้
เอ้า เจ้าก็บ่มีข้อยก็บ่มีอ่ะยากันซะเป็นยา บ่
อืม เออทางพุ่นเพิ่นก็บ่มีผัวเพิ่นลาวก็บ่มีผัวคือกันบ่พุ่นก็
ยันเขาติที่ม่วนเขาว่าดองเอ้ย
โอ้
ผัวเราเสียแล้ว
จักจะมาจักเพียงไปจัก
อืม
อืม
บ่คนบอกว่ามีแค่เอ้ยน้องข้อยนี่แหละหามันใกล้ ให้มาคนนึงก็ใครแน่น้องอันนี้ บ่มีเอ้ยน้อง อยู่แต่ผู้เดียว
อืม
บัดนั้นน่ะเอ้ยน้องมา แม่ก็มา อย่าเขาถามมันนั่น
อืม
ใช่บ่มีเอ้ยมีน้อง
อืม
บัดนี้มาที่ใช้เอ้ยน้องจะมาเพ อันเอาผัวบ้านพลบกคนนี้
อาๆ
อืม
เรามา
ๆโอ้ เว้าง่ายๆก็คือทองสายเว้าตะกี้น่ะว่าบ่มีอันน่ะ
บ่มี
บ่มีเอื้อยมีน้องตัวคนเดียว
อยู่ผู้เดียว
โอ
อืม
ตอนนี้บัดเอ้ยน้องมาที่ใช้เพิ่นว่า
้ ปึ๊บปั๊บแบบว่าลูกเมียเป็นทางนี้แบบแจ้
อืม
<laughs>
งมาเลย <chuckles>
โอ้
อืมพี่น้องก็มีเนาะ
โอ
คักเลยเขาว่า
มา
้ยเนาะ
ตอนนี้แหละกับแม่มันอยากปะมาหั่น
โอ้
เอาบ่ได้แต่งมันอยากปะ
อื
คันเอาแต่งแล้วก็เอามันมาอันนี้คันบ่ได้แต่งเลยค่อยปะได้ไหม
ม
ปะสิบ่งใช่ไหมสิยากเพียงมันบ่ได้แต่งเฮา
โอ
อื้ ม
เคยเว้าอยู่ลูกสาวก็เออ
คันเอาแต่งก็ยากอยู่ดอกมันมา
อืม
อืม
เห็นเวลา เอาโดดเดียวอย่างคือไม่จ้างไม่รวนน่ะวะ
<laughs> คือแม่จ้างแม่หยังบ่เอ้ยก็บ่แม่นดอกอยู่เรือนอยู่ซานอยู่เนาะ เป็นดักเป็นแดนอยู่ จั่งใดคือเว้าหั้นแหละหามื้อหายามใบคอเนาะเป็นหลักเป็นแดน
อืม
ให้มันแล้วบาดนี้
ໃຫ້ພໍໄດ້ກໍແລ້ວດອກ.
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງຊະແມ່ຕູ້ມື້ນີ້?
ຫື?
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ?
ກິນແຈ່ວລູກ.
ກິນແຈ່ວ. ໂອ້ຍເນາະ.
ກິນແຈ່ວກິນພຽງ.
ກັບລູກກັບຫຼານ
ຍັງຄືເກົ່າ.
ຜູ້ໃຫຍ່ໄປໃສເບິດຊະ ຜູ້ໃຫຍ່ລູກຫຼານນະ?
ນະ ໄປມານາ.
ໄປມານາ.
ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ລູກຫຼານ.
ຕິບເຂົ້າລາວນີ້ນ້ອຍ.
ເຂົາ
ບໍ່ໄດ້ຍ້ອນເຂົາເດ້ເນາະ. ເອົ້າ
ເຂົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນເຮືອນດອກ.
ໂອ້ຍ ມີມົດໄດ໋ຕູ້ເອີຍ.
ມີມົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ບູດບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ບູດດອກ. ໝົດແລ້ວນີ້.
ຖ້າບູດຢ່າໃຫ້ຫຼານກິນໄດ໋ ຢ້ານທ້ອງເສຍ. ເດັກນ້ອຍ.
ໄກ່ຈະໝົດແລ້ວນີ້.
ໄກ່ເບິດແລ້ວ.
ຊົງໄດ້ຈັກເທື່ອນີ້ແມ່ເຖົ້າ? ໄດ້ຈັກເທື່ອມັນ ຮອດບໍ່ສອງເຕົ້າ?
ຫັ້ນກໍກິນນ້ຳນະຫັ້ນ.
ອໍ
ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ນີ້ລາວແຂວນໄວ້ຢູ່ຫັ້ນນະ. ມີສຳລອງຢູ່.
ນ້ຳນະບໍ່ເປັນກິນດອກອັນນີ້ ຢ້ານມັນຂີ້.
ໂອ້ ຊັ້ນບໍ່? ເອົ້າ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍຕູ້ເອີຍ ເຫັນເຈົ້ານັ່ງຄົນດຽວກໍເລີຍມານັ່ງຫຼິ້ນ ເພາະບໍ່ງ່ວງນອນ.
ວ່າເຈົ້າເຫງົາ.
ເອີ ວ່າເຈົ້າເຫງົາ ກໍເລີຍໂອ້ລົມຖາມໄປ.
ໂອ້ຍ ຍາຍນອນ ປຸກມານັ້ນຄືບໍ່ລຸກ ເອົາເຮັດໃດນອນໄດ້ຄືຄົນຕາຍແລ້ວລູກເອີຍ ເຂົາວ່າ. ບໍ່ຕາ
ຫຼັບເລີຍເນາະ.
ນອນຄັກແນ່ເດ້ແມ່ ແລ້ວບໍ່ນອນເຮັດໃດລູກເອີຍ ໃຫ້ເຮັດພຽງເຂົາວ່າ.
ຫຼານນອນກໍນອນນຳແຫຼະເນາະ.
ຫຼານນອນກໍນອນນຳ ວານນີ້ກໍນອນໝົດມື້.
ສະບາຍແລ້ວຊັ້ນ.
ມັນແລ້ວປຸກຂ້ອຍ.
ອໍ <laughs> ສະຫຼຸບແລ້ວອັນຫຼານນະເຜົາແມ່ຕູ້ນີ້.
ຫຼານນ້ອຍໆນີ້ບໍ່?
ໂອ້ ຫຼານ ແມ່ ແມ່ ແມ່.
ເພິ່ນເວົ້າເປັນແຫຼະເນາະ.
ເຮົານອນ ເຮົານອນຫຼັບແລ້ວມັນ
ຕື່ນ ປີປາຍວ່າ
ແມ່ ແມ່.
ປີປາຍບໍ່ຕູ້? ປີປາຍ.
ຍັງບໍ່ຮອດ 2 ປີບໍ່?
ປີປາຍແລ້ວເດ້ນີ້ເດ້.
ໂອ້ ປີຈັກເດືອນນີ້ເນາະ.
ຫາຄົນນ້ອຍເນາະ.
ປີໄດ້ບໍ່ 7-8 ເດືອນ?
ຮະ?
ປີ 7-8 ເດືອນໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ ປີປາຍຢູ່ວ່າ.
ປີປາຍຢູ່.
ປີ 1 ເດືອນບໍ່?
ປີ 1 ເດືອນ. ບໍ່ແມ່ນແລ້ວຕູ້ເອີຍ ໂຕນີ້.
ບໍ່ ຂ້ອຍຢ້ານ 2 ປີແລ້ວ ດູອັນນີ້ນ້ອງ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຈັກແຫຼະ ຕ້ອງຖາມແມ່ເພິ່ນ.
ອັນນັ້ນ
ຄຳວ່າບໍ່ຮອດປີ ອັນບໍ່ຮອດ 2 ປີກໍປະມານປີ
8 ເດືອນ
ກວ່າຢູ່.
ບໍ່
ປະມານ
ເປັນນີ້ເວົ້າເລີຍ.
ໂອ້ ເປັນກ້ຽງເລີຍເນາະ.
ເປັນເວົ້າເລີຍ.
ຄືແມ່ເນາະ ຄືນ້ຳຝົນຊະ ຄືສາວຝົນເພິ່ນ.
ແມ່ມັນເລີຍ.
ໄປຊະ ບັດນີ້ກະຊິໄດ້ກັບປ່າແລ້ວຕູ້ເດີ.
ໃຫ້ນອນຢູ່ຫັ້ນກໍບໍ່ນອນ.
ນອນຢູ່ເຮືອນໃຫຍ່ນະ ນອນເຮືອນນີ້ບໍ່?
ໂອ້ ບັດ
ບໍ່ນອນຫັ້ນ.
ແມ່ຕູ້ນະນອນເຮືອນນີ້ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນນອນພຸ້ນບໍ່ຊະ?
ໂອ້
ບັດນີ້ມີແຕ່ນ້ອງນ້ຳຝົນກັບນ້ອງທອງໃສ ແລ້ວກໍລູກເພິ່ນ.
ຄັນຝົນຕົກແລ້ວລົງ ຂ້ອຍຢ້ານລົມ ຢ້ານເຮືອນຂ້ອຍລົມ
ໄປນອນພຸ້ນ.
ນັ້ນ.
ເອີ
ຄັນມັນຝົນບໍ່ຕົກແລ້ວກໍຂຶ້ນນອນນີ້.
ຫາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນນະບ່ອນດຽວກັນບໍ່?
ເຮັດນີ້ແຫຼະ.
ເຮັດໃນນີ້ນຳກັນເນາະ.
ເຮັດກິນເຮັດຢູ່ນຳນີ້.
ເຮັດນີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ຈັ່ງໃດກັບປ້າເດີຕູ້ເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ ເອົາເບິ່ງລູກເບິ່ງຫຼານ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ໂດຍ.
ฉันก็ไปแม่นเอาดอก
โดย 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 ขอบใจแม่เอ้ย
แม่นเอามาแงวหั่น
โอ้ หมากแงว
แล้วเอาพอได้กินอยู่ดอก
โดย โดย พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เห็นทางแม่เฒ่าเนาะ นั่งหงอยอยู่ผู้เดียว ก็เลยเข้ามาโอ้มาลม พี่น้องเอ้ย ถามไถ่เรื่องน้องฝนเพิ่นเนาะ และทองใส พี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นก็ได้ไปลำนารับจ้าง ส่วนผัวก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นเองเนาะ โดย จั่งใดคลิปนี้เนาะ เว้าผิดเว้าถูกผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งใดคลิปนี้ไปแล้วเด้อเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี